อยู่4 คน คนแรกชื่อฮันนี่พาย 2นิกกี้ 3เทป 4วาวา วันหนึ่งที่คฤหาสน์
เอ๊ะลูกเราอยู่ไหนนะ
ลูกๆ ค่ะอยู่นี่ค่ะ พ่อกับแม่จะไปดูงานที่ฝรั่งเศส2 เดือน ให้ลูกไปอยู่กับคุณลุงคุณป้าที่บ้านชายทุ่ง2 เดือนนะจ๊ะ
ฮะ
บ้านชายทุ่ง
โอ๊ยคุณพ่อกับคุณแม่ก็งี้แหละค่ะ
อี
อย่าหันตูด
แต่ถ้าไปพวกหนูจะได้อะไรล่ะคะ ได้ทุกอย่างที่ต้องการ
โอเคค่ะงั้นไปก็ไปค่ะ
ใครดังควรจัง
วันต่อมาที่ชายทุ่ง ไกลก็ไกลกว่าจะถึง
เอาเถิดแค่2 เดือนเอง
คุณลุงคุณป้าค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อฮันนี่พายค่ะจำได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนิกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเคฟค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อวาวาพวกเราขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
จ้าสวัสดีจ้าป้ามีลูกอยู่2 คนคนแรกชื่อ หนูยิ้มคนที่สองชื่อหนูดีและหลานชายของป้า
หนูซื่อ
ผมคือข้าวหมานนะครับ
ผมชื่อบุญหลายนะครับ
ผมชื่อบุญมีเลยครับ ผมชื่อบุญมากครับ
บุญหลายบุญมีบุญมาก
คนยากคนจนใครจะไปอยากรู้จัก
ใช่
บ้านนอก
เชอะ คุณลุงคุณป้าคะบ้านที่คุณต้องไปอยู่ตรงไหนเหรอคะ
อยู่พูน
ทางนู้นจ้ะ
ว่าแล้ว
อะไรอ่ะ
ใช่ใช่อะไรอ่ะคุณลุงคุณป้าดูสิกระท่อมมีแต่ใยแมงมุมฝุ่นก็เกาะไฟฟ้าก็ไม่มีดูสิอีดูจากลักษณะแล้ว
บักกล้วย
แอร์ก็ไม่มี เตียงนอนหรูๆด้วย
ทีวีตู้เย็นก็ไม่มี
ไม่มีที่ชาร์จ iPhone iPod iPad Tablet BBS 3ด้วย
ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi
ไม่มี 3G
มีเดสาน่ะเอาฝ่าวนอนมือสิได้ไปจูงควายออกมาจากคอก
อะไรนะ
วันต่อมา
โอ๊ย
โอ๊ยเจ็บ
โอ๊ย
ควายบ้า ให้ผมซอยปะครับ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันเกรงใจเธอ ดูสิแต่งตัวก็มอซอโสโครก
ปาด
พวกฉันช่วยตัวเองได้
โอ๊ยฉันลุกขึ้นไม่ได้เธอ
เราให้พวกเขาช่วยดีไหม
สมน้ำหน้า
จะดีเหรอ
เอาเถอะในเมื่อเราช่วยตัวเองไม่ได้
อืม ขอบใจนะ ทีหลังอะไม่ต้องช่วยก็ได้ เกรงใจ
ไปกันเถอะพวกเรา
เอื้อยเอื้อยแม่เอิ้นไปกินข้าว
กินอยู่ไหนล่ะ กินอยุทองจ้า
ฮะ อยู่กลางทุ่งไม่โรแมนติกเอาซะเลยอ่ะ
เด็ดบรรยากาศดีเด้อเอื้อยจ้า เอื้อยปาไปกินข้าวแม่ปูสาปูพักเขาทางพูนพูน่ะ
ต้มกบพนบริตน
มีอะไรกินล่ะ มีหนึ่งกบจ้า
ปิ้งเขียดจ้า
ปิ้งเขียปลอม
หนึ่งกบคุณไหม
ลาบแง่เอาซิมเบิง
ต้มกบพนบริตน
รสชาติมันก็ไม่เลวนี่นา
ไม่เลวหรอที่บ้านฉันเขาเรียกว่าเลวนะเธอ
ไม่เห็นจะอร่อยเลยฉันพวกหนูอิ่มแล้วนะคะ ขอตัวก่อน
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ด้านคุณชายก็ชวนกันไปทำงาน เลื่อยไม้ เกี่ยวข้าว
ไปไปเข้าไปงานกันไป
กูสู้ไปเกี่ยวเขาเด้อกูสิไปเรียนไหม
โอน เป็นตะแล้วไว้เว้ย
เมื่อยแล้วไปเข้าไปหากินข้าวไป มึงเห็นผู้หญิงสี่คนหรือบ่
เห็น
เห็นคนซื้อไนกี้โคตรฮักเลยว่ะ
บ่ว่าตาหักว่าเฮียโคตรหักเลยวะ อันนี้พาจะหักกับผู้สาวสู้อีก
เขาเปรียบเสมือนคือดอกฟ้า
เออ
พ่อคือมาวัด
เออ
เขามีทางว่ามาเข้าดอกมันบ่
แม่น
เขาจะ
ผ่านไป2 เดือนเหมือนโกหก วันต่อมาคุณหนูทั้งสี่กำลังจะกลับคฤหาสน์แล้วก็รู้สึกสำนึกผิดที่ทำกับคุณชายบ้านนาไว้ แล้วเดินไปที่บ้านคุณชายทั้งสี่
นี่พวกเธอ ฉันขอโทษนะที่เคยทำตัวไม่ดี
ฉันมาสำนึกผิดตอนที่มัน สายไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรบ้าง แต่ก็ขอโทษนะ
พวกนายยกโทษให้พวกเราไหม ได้โปรดยกโทษให้พวกเราเถอะ
บ่เป็นหยังครับ ครับของขวัญจากบ้านหน้าครับ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
แม่นผู้ใดน้อเสือแดงๆ
ต้องเป๊ะต้องสวยต้องดูเลิศเลอ ต้องเลิศต้องรู้ดูไม่ซ้ำใคร ต้องมีผู้คนให้ความสนใจแต่ทำไมคนนั้นไม่ใช่เธอ เธอดูไม่เหมือนกับคนทั่วไป เธอไม่เหมือนใครที่เคยได้เจอแต่ฉันคนนี้อยากจะรักเธออยากจะรู้ต้องทำเช่นไร
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรตัดสินคนอื่นจากหน้าตาและฐานะ แต่ควรตัดสินที่จิตใจของคนผู้นั้น
กางเกงแตกเป้า
ขอบคุณค่ะ
ดังพวก